สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของสะสมกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันครับ มันคือ Marvel Legends Deadpool and Negasonic Teenage Warhead นะครับ จากหนังเรื่อง Deadpool ภาค สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยนะครับ ตัวกล่องนะครับมันก็จะเป็นกล่อง Windows นะครับ สามารถส่องเห็นข้างในได้นะครับ ก็จะเป็นงานของ Hasbro นะครับ มีโลโก้ Hasbro ติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ Marvel Legends Series ติดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีชื่อของ Deadpool นะครับ แล้วก็ชื่อของ Negasonic Teenage Warhead นะครับติดไว้ตรงนี้แล้วก็จะมีการขีดชื่อตรงนี้ทิ้งนะครับ ซึ่งชื่อที่มันติดอยู่ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตได้นะครับ มันก็จะเป็นชื่อจริงของตัวละครนั้นๆนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเวดวิลสันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอลลี่นะครับอ่าพิมิสเตอร์ฟิมิสเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละเออชื่อของเขาอ่ะผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ x-men นะครับ โดยที่มีโลโก้ของ Deadpool เนี่ยติดเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ทำเหมือนกับมันเป็นรอยยับอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็น ภาพที่เขาทำมานะครับ เหมือนกล่องมันยับหรืออะไรเนี่ยจริง ๆ มันไม่ได้ยับ ตัวของกล่องนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงนะ เป็นสีแดงออกแนว metallic นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะรีวิวแค่ตัวของ Deadpool อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวของ Negasonic เนี่ยเราจะไปรีวิวคลิปถัดไปนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็น art ตัวของ Deadpool นะครับ เราก็จะเขียนตรงนี้เป็น Marvel Legends Series นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นรูปตัวของอ่า Negasonic นะครับผมเป็น art เหมือนกันเลยนะครับ เราก็จะมีตัวหนังสือเขียนเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ x-men นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Deadpool เนี่ยปิดติดไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะนำเข้าโดยอ่า Hasbro Thailand นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปของ Deadpool นะครับ แล้วก็รูปของ Negasonic นะครับทำไว้ประมาณนี้เหมือนกับตัวของด้านข้างกล่องเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกโลโก้ Marvel มีโลโก้ Hasbro นะครับ แล้วก็จะมีชื่อของเขาติดไว้ประมาณนี้นะครับ พอเราแกะออกมาจากกล่องแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Deadpool นะครับผมตัวละคร Deadpool ที่มาจากลายหนังของภาคสองนะครับ หนังเดี่ยวของเขาเลยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะครับมันจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับ เพราะว่า ดี วี ดี เนี่ยก็มีออกมาให้จำหน่ายแล้ว แล้วก็ตามพวกสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับการดูหนังหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ก็ลองไปหาหากันดูเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการปั้นและการลงสีเลยนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่างานออกมาได้โคตรสวยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ Deadpool นะครับนี่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแต่ว่ามันมีรอยถลอกสีดำตรงนี้นะครับเนี่ยให้เห็นสีแดงนะก็ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ เป็นรอยถลอกหน่อยนึงนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตาก็จะเป็นสีขาวนะ แล้วก็จะมีสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวของเขาเดี๋ยวก็จะเป็นสีแดงนะครับตามหัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี texture งานแบบนี้ด้วยนะครับทำเหมือนกับเป็นผ้าถักนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะออกมาดีมากนะครับแล้วก็จะมีการปั้นเล็กๆน้อยๆตรงนี้ทำให้เหมือนกับเป็นหูอยู่ส่วนนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ช่วงคอก็เป็นแบบนี้นะครับมีสายรัดคอด้วยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะแล้วก็ส่วนหน้าอกนะครับก็จะทำออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ผมดึงอันนี้ลงมานะนี่เป็นแบบนี้นะครับก็จะมีรูตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับรอยกระสุนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละในเรื่องของผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับนี่ มีติดไว้นะครับแล้วก็ตามเสื้อเนี่ยก็จะมีลายเป็นเหมือนกับ texture นะครับนี่ ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ เป็นแบบนี้นะก็มีการเก็บเกรดไม่ค่อยดีอะไรสักเท่าไหร่อยู่นะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับของเขาก็จะเป็นตัวปลอกดาบนะครับ ติดไว้เลยก็เป็นการแบบเหมือนติดกาวเข้าไปเลยนะตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับเป็นจอยดึงเข้าออกได้อะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมันอาจจะเป็นการเสียบดึงเข้าออกก็ได้แหละแต่ว่า มันติดกาวไว้จะเห็นคราบขาวๆนะครับเออก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องติดกาวไปด้วยนะครับแล้วก็จะมี สายตัวนี้นะครับนี่จะเป็นหลวมๆนะครับพาดไว้อยู่ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเชื่อมกันกับตัวของเข็มขัดนะครับนี่ทำไว้ประมาณนี้นะครับส่วนแขนนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับส่วนข้อมือก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นดำ ล้วนเลยไม่ได้มีอะไรนะครับ หล่อมาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับส่วนเข็มขัดนะครับนี่ก็จะมีโลโก้ของ Deadpool อยู่นะครับทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนี่ มีสายมีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีกระเป๋าก็จะเป็นสีน้ำตาลซึ่งทาสีเงินแค่ตรงนี้อันอื่นไม่ทาเลย เซ็งมากนะครับ อ้อมไปถึงด้านหลังเลยนะครับนี่ก็จะมีเป็นอันใหญ่ๆนะครับอยู่ด้านหลังอีกทีหนึ่ง นี่นะครับก็ทำมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็ส่วนขานะครับก็จะมีเป็นเหมือนกับลาย texture เหมือนกันนะจ๊ะนี่ ทำมาได้ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็จะมีปืนติดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเขาติดกาวไว้นะ แล้วก็จะมีสายรัดอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีสายรัดกระเป๋านะครับติดอยู่ตรงน่องตรงนี้ข้างหนึ่งส่วนข้างนี้จะไม่มีนะครับจะมีแค่สายที่ติดปืนพกอย่างเดียวนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังนะครับตรงก้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรอยงานอะไรของเขาอยู่นะครับปั้นมา ขีดมาเส้นๆแบบนี้นะครับ มาถึงบูทช่วงล่างก็เป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็ สนับข้างหน้าก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้างนี้เนี่ยมันจะมีซองใส่มีดด้วยนะครับติดไว้ข้างหนึ่งส่วนข้างนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับทำมาแค่ข้างเดียวนะส่วนรองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี detail งานอะไรก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะส่วนใต้เท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ทำเป็น Marvel Legends ปกติ นะครับถือว่าตัวเนี้ยปั้นออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับยอมรับเลยการปั้นและการลงสีเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับมันอาจจะมีการลงสีเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ลงมานะครับอย่างพวกกระเป๋าเอ่ยพวกซองใส่ปืนหรืออะไรเงี้ยที่มันต้องมีการแต้มสีเงินเล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมาครบนะครับแต่ว่าก็ ถือว่ายังถือว่าออกมาดีอยู่นะครับสีแดงที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับมีความแบบแดงเข้มๆหน่อยนะครับสีดำก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สีน้ำตาลอะไรแบบนี้ก็ลงมาได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันของแถมที่มานะครับอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของพวกชุดมือนะครับก็จะแถมมาให้เราทั้งหมดสามคู่นะครับก็จะมีมือนี้นะครับเป็นมือกลางนะครับนี่ทำมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ยังมีพวก texture งานอะไรแบบนี้อยู่นะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นมือในส่วนของเหมือนน่าจะเป็นมือเหนี่ยวไกนะครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะทาสีเงินอยู่ตรงสนับตรงนี้ด้วยนะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นมือจับดาบนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับโดยการที่มีทาสีเงินตรงนี้ติดมานะครับมือที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีสองคู่นะครับที่มีการทาตรงสนับตรงเนี้ยนะครับ เป็นสีเงินนะแล้วก็จะมีมือสองคู่ก็คือเป็นมือกำสนิทที่อยู่กับตัวเนี่ย แล้วก็มือกลางอันเนี้ยจะไม่มีการทานะครับผมเลยเดาว่าอ่ามันน่าจะเป็นการทำเหมือนกับเป็นชุดตอนของภาคแรกนะครับชุดภาคแรกเนี่ยมันจะเป็นดำโล้นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการทาสีเงินเป็นตุ่มๆนะครับตรงเนี้ยที่ผมเข้าไปดูงานนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคสองเนี่ยถ้าเราสังเกตได้เลยอย่างตอนที่เขาทำท่า X-Force เนี่ยครับมันก็จะ ทาสีเงินตรงนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าเขาให้มือ part มือมาเปลี่ยนเนี่ยเหมือนกับจะทำเป็นตัวของภาคสองหรือว่าภาคหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนหนังภาคสองช่วงแรกๆเนี่ยมันยังเป็นสีดำอยู่หรือเปล่าแล้วพอมาช่วงหลังๆเนี่ยมันก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นสีเงินอีกทีนึงอะไรเงี้ยผมผมไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใครที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจหรือว่าชัวร์อะไรนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอ่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจก็คือไอ้สีดำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวของภาคแรกแล้วก็อันเนี้ยมันก็จะเป็นของภาคสองแต่ว่าผมก็คงจะเอาไปโมทำสีนั่นแหละครับให้มันเป็นสีเงินให้หมดเพราะว่าอยากต้องการที่จะให้มันเป็นเหมือนกับภาคสองเต็มตัวซะมากกว่านะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นยูนิคอร์นนะครับนี่เป็นตุ๊กตายูนิคอร์นที่เขาแถมมาให้นะครับก็เป็นงาน soft นิ่มๆนะครับนี่ detail งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ทำมาก็ได้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับนี่ ยูนิคอร์นนะครับ นี่ ทำออกมาได้น่ารักมากนะครับก็เป็นพ็อปนะครับเอามาไว้เล่นนะครับกับตัว Deadpool นะอันต่อมานะครับก็จะเป็นปืนสั้นนะครับที่เขาแถมมาให้นะก็เป็นปืนที่ดูแปลกไปหน่อยนะครับนี่ จะมีอะไรก็ไม่รู้ยืดออกมาข้างหน้าด้วย มีความรู้สึกว่ามันแปลกมากทำปืนแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนปืนของเล่นปืนอะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันมีปืนที่ใช้งานแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าปืนมันจะรู้สึกแปลกๆไปหน่อยนะครับนี่ก็แถมมาให้ทั้งหมดสองชิ้นนะครับของแถมที่ติดอยู่กับตามตัวเนี่ยครับมันก็จะมีดาบมาให้นะครับดาบคาตานะมาให้สองชิ้นนะครับซึ่งตัวดาบเนี่ย แจ็คพอตครับผมได้อันที่มันลงสีไม่เต็มนะครับคือมันลงแค่ฝั่งเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้ลงนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับมาตรฐาน Hasbro นี่คือแบบ แย่มากเลยนะปล่อยผ่านมาได้ยังไงเนี่ยเออ งงมากนะครับก็จะแถมดาบนะครับมาให้สองชิ้นนะครับก็สามารถที่จะเอามาเสียบใส่นะครับนี่เก็บไว้กับที่ตัวได้นะครับหรือว่าเราจะเอามาเปลี่ยนใส่ก็ได้นะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นมีดสั้นนะครับอยู่ตรงนี้นี่สามารถที่จะหนีดึงออกได้นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ ก็มีรอยถลอกมีอะไรหน่อยนะครับเพราะว่าก็มันแน่นเกินนะครับมันยัดเข้าไปแล้วมันแน่นเกินมันก็ต้องมีถลอกบ้างนะครับนี่ก็สามารถที่จะเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเอามาถือก็ได้นะครับอันต่อมาเนี่ยจะเป็นปืนที่ติดอยู่กับซองแมกกาซีนตรงเนี้ยเออที่ติดอยู่กับตรงเนี้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้สึกเซ็งเนาะเพราะว่าผมก็เซ็งเหมือนกันว่าทำไมมันถึงทำปืนออกมาสวยมากเลยแต่ทำไมมันเสือกติดกาวไปกับตรงนี้เท่าที่ผมพอเข้าใจนะผมเดาว่ามันน่าจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ของปืนนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ เอามาขายแบบให้ของเล่นถือจับได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยต้องออกปืนอันนี้นะครับมาอีกอันหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยถือแทนนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าผมมีวิธีโกงความตายครับก็คือคุณเอาไปชุบน้ำอุ่นนะครับหรือคุณเอาเอาไดร์เป่านะครับแล้วร้อนเป่าเนี่ยหรือว่าไปชุบน้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยครับให้มันนิ่มนะครับให้มันนิ่มละลายสักหน่อยหนึ่งแล้วคุณก็เอาพวกเข็มหรืออะไรเนี่ยค่อยๆแซะด้านข้างแต่ครั้นี้ก็ต้องบอกว่ากาวแต่ละที่เนี่ยมันทำไม่เหมือนกัน ถ้าคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ยคุณจะสามารถนี่ เอาปืนออกมาได้นะจ๊ะซึ่งผมก็ทำให้มันดึงออกได้ทั้งสองข้างเลยนะครับนี่เป็นไง ลองไปทำกันดูนะครับง่ายมากเลยนะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปืนที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะนี่ ให้มาคู่หนึ่งซึ่งปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยกว่าสมจริงกว่านะครับนี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับคราวนี้เนี่ยกาวที่เขาติดเนี่ยเขาจะติดช่วงประมาณนี้ครับแต่ข้างเนี้ยของผมอ่ะคราบกาวอ่ะมันไม่ติดนะคือปืนฝั่งเนี้ยคราบกาวมันไม่ค่อยติดนะครับแต่ว่าพอมาเป็นฝั่งนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่านี่เห็นไหม มันจะมีคราบกาวตรงนี้ติดไว้อยู่นะครับเนี่ย นี่ ติดไว้นะครับก็ถ้าคุณดึงไม่ดีนะครับตรงเนี้ยมันอาจจะขาดได้เนี่ยไอ้ตรงไกตรงเนี้ยมันจะขาดได้นะครับก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของการถือปืนนะครับสามารถเปลี่ยน part ถือปืนอะไรแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปืนที่เขาแถมมานะครับที่ไม่ได้ติดอยู่กับซองปืนด้านข้างนะครับก็ถือว่าเอามาเป็นของแถมนะครับเอาไว้เปลี่ยนเล่นอะไรเยอะๆแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปืนนะครับที่ติดไว้กับตัวนะครับที่อยู่กับซองตรงขานะครับก็สามารถที่จะเอามาถือได้นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับพอเราให้มาจับดาบนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับถือดาบได้ค่อนข้างที่จะมั่นคงอยู่นะครับไม่ได้แน่นจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หลวมจนเกินไปนะครับทำออกมาได้ดีมากนะครับก็สามารถที่จะเอาไปโพสท่าเท่ๆถือดาบอะไรแบบนี้ได้สบายๆเลยนะครับเรามาดูเรื่องจุดขยับนะครับหัวเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับเงยขึ้นได้ประมาณนี้ก้มลงได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอียงซ้ายขวาได้นะครับแขนเนี่ยสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับกางขึ้นได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าออกได้นะครับไบเซปเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ข้อศอกนะครับเป็นสองจังหวะแบบนี้นะครับแล้วก็ข้อมือเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบแล้วก็เข้าออกได้ส่วนหน้าอกนะครับสามารถก้มได้นะครับเงยไปข้างหลังเนี่ยก็ได้เยอะอยู่แต่ว่ามันระวังมีปัญหาในส่วนของตัวด้ามจับตรงปอกดาบตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับในส่วนของช่วงเอวขาเตะไปด้านหน้าได้เตะไปด้านหลังได้แล้วก็กางออกได้ประมาณนี้นะครับถ้าถอดปืนออกเนี่ยมันก็จะกางได้นี่แบบนี้นะครับน่องบนนะครับสามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบเลยแล้วก็หัวเข่านะครับสามารถพับได้สองจังหวะแบบนี้ส่วนขานะครับ เอียงซ้ายขวาได้นะครับก้มเงยอะไรแบบนี้ได้นะครับจุดขยับของตัวนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าสุดตีนจริงๆผมค่อนข้างที่จะชอบนะมันขยับได้เยอะอยู่นะครับตามมาตรฐานของ Marvel Legends นะแต่ว่าพอมันเป็น Deadpool แล้วมันจะเหมือนจะขยับเล่นได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่ ทำ Rider Kick ก็เท่เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็น Super Hero Landing หัวเข่าจะดีไหมก็ยังทำได้อยู่นะครับนี่ ก็พอทำได้อยู่นะก็พยายามไปปรับปรับองศาเอานะครับหรือจะเอาเป็นท่า X-Force ได้ไหมเนาะนี่นี่ เพราะว่ามันเป็น Butterfly Joint มันน่าจะได้อยู่นะผมว่านี่นะครับ ก็นี่ X-Force นี่ เหมือนในเนื้อเรื่องนะครับถือว่าจุดขยับเนี่ยเอามาโพสเล่นอะไรเงี้ยมันมือแน่นอนนะครับสรุปเลยนะครับในความรู้สึกของผมนะผมว่าในด้านการออกแบบนะครับตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับทำออกมาโคตรดีเลยนะครับปั้นดีอะไรดีหมดใกล้เคียงกับต้นฉบับเลยนะครับถือว่าออกมาได้สวยมากนะครับด้านการลงสีนะครับตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับลงสีออกมาสวยเลยอาจจะมีบางจุดที่จุดที่เป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แต้มมานะครับก็เราก็ต้องไปอ่า repaint custom กันเอาเองทีนึง นะครับทำให้มันเหมือนจริงมากที่สุดนะครับแต่ว่าของผมผมเสียดายตรงที่มันดันไปดวงซวยที่มันเจอดาบที่แม่งแบบมันลงมาไม่ดีอ่ะตรงนี้ถือว่า คิว ซี ก็ยังแย่อยู่นะครับอย่างน้อยเออควรเช็คให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับเรื่องจุดขยับนะครับตัวนี้ผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแต่ผมเสียดายตรงที่ถ้ามันเป็นจุดขยับแนวพวก จี ไอ Joe อย่างเงี้ยมันจะ perfect กว่านี้ครับเพราะว่า ถ้า จี ไอ Joe เนี่ยมันจะเล่นได้เยอะนะครับถ้าพิสดารอะไรเนี่ยมันจะได้เยอะนะครับมันยังเป็นคัดจอยอยู่ในส่วนของเอวนะครับถ้ามันยังเป็นแบบเอียงได้อะไรได้เหมือนกับตัวของซีรีส์ จี ไอ Joe เนี่ยมันจะ perfect กว่านี้นะครับแต่แค่นี้มันก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับของแถมที่ให้มานะครับตัวนี้ผมถือว่าแถมมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับชุดมือเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่ได้เจอชุดมืออะไรที่มันให้เยอะมาขนาดนี้มาก่อนนะครับนานมากและที่ Hasbro จะแถมเยอะๆอะไรขนาดเนี้ยนะครับอันนี้ถือว่าแถมจนแบบจุใจมากนะครับก็กลายเป็นว่าตัวนี้โดยรวมเนี่ยผมอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างชอบถึงชอบมากนะครับ body มันอาจจะไม่ perfect เท่ากับ จี ไอ Joe อะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมมันก็ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่อีก ห้าพัน ปี